กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมก็อยู่กับผมนะ เกมเอ่อ อะไรวะลืมอีกแยะ <laughs> เออ แป๊บนึงนะฮะ ชื่อเกมว่า Heir of Light Eclipse นะฮะ พร้อมจะเปิดทั่วโลกแล้วมีภาษาไทยนะฮะวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะฮะ มีทุกหมวดนะแต่เป็น เอ เอฟ เค นะผมมี Guild War มีทุกอย่างนะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ ก็ผมเล่น store นอกกันไว้นะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะฮะภาพแบบนี้เลยนะฮะก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะรวมถึงเกมนี้ด้วยถ้าเข้าไทยแล้วก็รับเติมร้านเรานะฮะ ใครเคยเล่นกับผมแล้ว store นอกเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็แพ็คนี้ฮะ Tower of God นะยังเล่นอยู่กันเนาะเออแล้วก็อีกหลายๆเกมนะ Genshin Impact ไม่ว่าจะจักรวาลของอะไรนะ อ่า Dragon Nest เนี่ยจักรวาลของ Ragnarok จักรวาลของ Summoner War นะฮะทุก Summoner War นะแล้วก็อีกหลายเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดร้านแล้วรับเติมนะทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินคนบริการนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยนะฮะสะดวก ไลน์แอด เฟซบุ๊ก อันไหนก็ นะทักไปได้เลยนะครับผมนะ มาดูทางตัวเกมนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับผม ก่อนอื่นเลย นะมันจะแจกตัวแท้งโคตรดีมาให้ใช้นะครับผมแล้วก็ใช้ไปแล้วก็ อ่าแจกตัวหน้าผีมาด้วยเนาะ อ่านี่ครับตัวดำๆผมแดงๆนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับผม เอาเรื่องเนี่ย นี่ฮะภาพบรรยากาศเกมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ระดับ Summoner War Com to Us เอ้ยไม่ใช่ ระดับ Com to Us เขาไม่ปล่อยให้เกมเขานั่นอยู่แล้วเนาะ เออเดี๋ยวเปิดทั่วโลกนะมีภาษาไทยก็ พัฒนาขึ้นน่าจะมีคนเล่นเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ อันนี้ผมพาเล่น store นอกแคนาดาเนาะ เดี๋ยวอ่า store ไทยมาก็น่าจะ อ่าต้องเล่นใหม่ครับผม อันนี้ก็เป็น store นอกไป แต่ store นอกใครไม่ ไม่นั่นก็เล่นต่อได้เพราะว่า มันก็จะมีภาษาไทยให้ให้ให้เอ่อให้นั่นด้วยเนาะ มีภาษาไทยเล่นอยู่แล้วนะ เนี่ยเกมมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ใครมีหัวเหลือง เอามาใช้ได้ดาบ เกมนี้ต้องใช้ตัวซ้ำเยอะแล้วก็มีระบบแชร์เลเวลเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวให้ดู gameplay ก่อนเรื่อยๆนะฮะ arena ก็โอ้โห ดุดันเอาเรื่องนะฮะ น้องหัวชมพูแจกก็มีประโยชน์นะฮะเออ ผมให้ดู damage นะ skill damage ผมไอหัวทองมันก็ เหมือนจะไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่า damage มันซอยถี่มาก จะดูนะ damage เห็นไหม หกหมื่นสี่อ่าน skill แปล skill แล้วมันเหมือนไม่มีอะไรแรงอย่างเดียวอะ เอามาใช้ได้ แต่ต้องมีตัวซ้ำประมาณนั้นนะเดี๋ยวมาดูระบบคร่าวๆอีก อ่าทั่วๆไปเนาะ อันนี้ก็จะมันก็จะสอนแหละ เป็นเนื้อลงเนื้อเรื่อง อ่านี่ฮะถ้ากดตรงกลางจอนะฮะ เนี่ยตรงไหนก็ได้มันจะเก็บของเนาะแล้วก็มีกดซื้อตรงนี้นะครับผม นี่แล้วก็ซื้อไปนะฮะ ระบบเพื่อนระบบทุกอย่างอีเวนต์นะฮะกิจกรรม อันนี้ก็ login เจ็ดวันนะฮะ ประมาณนั้น อีเวนต์ก็จะมีเยอะแหละครับผมจะมีให้ทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด แจกตัวนู้นตัวนี้นะฮะประมาณนี้ แต่ว่าเพชรหายากอยู่นะเกมนี้ อ่าเรามาดูกระชาเปิดกันยังไงนะฮะผมก็ลืมแล้ว <laughs> อ่าเรามาดูระบบนี้ก่อนนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหอคอยอันนี้ก็จะเป็นหมวดเหมือน roguelite นะฮะ เนี่ยอย่างนี้ ปรับแนวนอนได้แค่นี้นะครับผม อันนี้ก็หาของทุกวันมีประโยชน์มากนะฮะ ยากตามเลเวล อันนี้ก็จะเป็นหอคอยนะนี่ผมตีไว้ชั้นห้าสิบห้า ลองลุยดู ก็จะเป็นสไตล์แนว dark dark idle นะเนาะ แต่ทีมผมก็ได้ตัวซ้ำเยอะเหมือนกันนะ นี่หอคอยก็ เรื่อยๆก็จะเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่นะฮะมันจะมีแต่ละชั้นแจกของดีมากเลยนะ สำคัญเลยในหอคอย แล้วมีเพชรให้ด้วยนะฮะ เรามาดูระบบ Guild War นะ อยู่ตรงไหนจำไม่ได้แล้วอ่าจะมี Guild War ตรงนี้นะฮะนี่ระบบ Guild War นะแล้วก็จะมีตี guild dungeon นะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ กิลอันนี้ก็ ไม่รู้เปิดยังนะไม่ได้เข้ามานานนะครับผม พอเห็นว่าภาษาไทยจะเข้ามากันเลยเนี่ยพวกเราก็ยังอยู่กันอยู่เนาะ นี่ฮะ จะมีบอสอย่างนี้เลยนะฮะ ตีทุกวันจะได้ของนะครับผม แดกคูล่าตัวนี้เก่งนะแต่ว่า มันไม่ได้ buff ไงครับผมก็เลยไม่ได้เอามาใส่ทีมนะฮะ ผมมีหลายตัวเก่งๆหลายตัวนะ เดี๋ยว store ไทยเล่นกันใหม่ อ่าเดี๋ยว tier list มาแจก อันนี้เราก็ ไม่ต้องเล่นแล้ว <laughs> เพราะเดี๋ยวไม่มีใครเล่นกับเราไงแคนาดานะเล่น store ไทยกันหมดแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวมี store ไทยแล้วก็เติมอะไรเงี้ยนะ เป็นกับร้านเราได้นะโอท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะ อืมต้องเล่นใหม่ สนุกเล่นแน่ คอมทูอาร์ตเนี่ย เดี๋ยวมีภาษาไทยคนเล่นเป็นเพื่อนกับผมน่าจะมีเยอะอยู่นะ นี่ให้ดูเลย ให้ดูทุกระบบเลยนะฮะ เนี่ยบอสตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ สวย นะจะได้ของได้อาวุธนะฮะเอาไปอัพตัวละครเรานะฮะ เนี่ยเล่นอีกครั้งนึงก็ได้นะครับผมแล้วก็ โหมดนี้ก็ไม่มีอะไร guild shop นะอันนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะมีแค่นี้ เดี๋ยวรอเปิดทั่วโลกแหละมันถึงจะเปิดเยอะนะฮะแล้วก็ library อันนี้ก็สำคัญนะฮะ จะเป็นการเพิ่ม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีเนี่ย พอเรามีสายสัมพันธ์ครบปุ๊บมันจะเพิ่ม damage ของแต่ละกลุ่มของแต่ละ อันนั้นกันเนาะแล้วก็มี อ่านี่ฮะ พวกนี้ให้แชร์เลเวลนะฮะตรงนี้ ระบบเปิดก็แชร์เลเวลได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เป็นการ craft ตัวละครนะฮะอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น ก็ เอาตัวละครที่ไม่ใช้ไม่ใช้ออกไปนะฮะ มันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ รวมตัวละครประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็น เอ่ออันนี้ อ๋อจำไม่ได้ว่ะอันนี้ เดี๋ยวภาษาไทยมาค่อยว่ากัน เออ อันนี้ก็ summon อยู่ตรงนี้อันนี้ก็เป็น รวมตัวละครนะฮะของเรา ว่าตัวละครไหนมีบ้างทำขอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ เดี๋ยวมาดูกระชาว่ามันเกลือไหมนะฮะเดี๋ยวผมมีเพชรอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะฮะ บอกได้เลยว่าโคตรเกลือ <laughs> พยายามเปิดตู้รวมก่อนนะครับผมเออ เนี่ยเดี๋ยวแพงด้วยนะ สามพันสองร้อย เลยนะ มาดูว่าจะได้อะไร ภาพมันจะดักๆหน่อยนะ เดี๋ยวรอเปิด store ไทยทั่วโลกนะฮะดูมันจะเกลือไหม โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะไม่ไม่รอด ขอให้ได้ตัวซ้ำเอ่อธาตุม่วงที่เราใช้อ่ะเออไอตัวแท้งที่มันแจกอ่ะดี ดูดิ <laughs> นี่แหละผมไม่อยากจะเปิดเลยนะ โอ้ดูดิไม่มีตัวม่วงเลยอะครับเกลือจัดเลยนะ สุดๆเค็มปีปีนะฮะ บอกได้เลยไตวายเลยครับผม เออแล้วก็มีเยอะแยะ quest นู่นนี่นั่นนะเราก็รับไปนะ ต้องเล่นทุกวันนะ เกมเกมนี้ต้องเล่นทุกวันถึงจะเก่งเออแล้วก็ สมุดภาพก็นี่แหละ นี่เพชรนี่ สายสัมพันธ์ เอาตัวที่ดีที่สุดลงไปนะเอานี่เราม่วงธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ม่วงขอบของเพื่อนไป เกมนี้ต้องมีเพื่อนนะฮะ stat ก็จะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวมันก็สอนครับหลายๆอย่างนะในเกมนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมว่าดีนะค่ายใหญ่แต่ว่า เขาต้อง ต้องเยอะกว่านี้ <laughs> ในเรื่องการแจกต้องเยอะกว่านี้ การแจก ต้องไต่หัวคอยอะครับผม นี่เราก็มาแชร์เลเวลเท่าๆกันนะ ตัวนี้เป็นตัวม่วงแจกที่ดีเอามาใช้ได้นะ ระบบเกมประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรยากครับง่ายๆมีมันไม่ไม่ซับซ้อนเยอะทำแต่อีเวนต์นู่นนี่นั่นทำไปเรื่อยๆครับ ต่อสู้ก็เข้าไปต่อสู้เรื่อยๆแค่นั้นเองนะ เอาให้จบด่าน เดี๋ยวมันแจกแน่นอนในตัวหัวแดงนะฮะ ตอบคำถามแล้วก็แจกแล้วก็ตัวแท้งนี่ต้องปั้นไว้ปั้นง่าย นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็น้องหัวชมพูก่อนลงสนามก็จะบัฟให้ใครก็เดินไปบัฟกดเอานะฮะอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นนะก่อนจะลงสนาม จัดตรงไหนลืมแล้ววะเนี่ย ใช่น้องหัวชมพูนี่บัฟใครนะนี่ แล้วกดตรงเนี้ย หน้ารูปอ่ะแล้วก็เลือกคนนะฮะประมาณนั้น ก็จะเปิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมดี idle ที่น่าเล่นอยู่นะฮะ แต่มันช้าตรงที่ไม่มีคูณสามนี่แหละนะก็ประมาณนี้นะ ก็เล่นได้เรื่อยๆประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบก็รอเปิดภาษาพร้อมภาษาไทยแล้วรอเล่นกันใหม่นะวันที่ สิบสาม กุมเอ้ยไม่ใช่กุมภาพันธ์ดิสิบสาม เนี่ยสิบสามเดือนนี้นะฮะยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ